สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนค่ะ พบกับ fapim channel ค่ะ มื้อนี้พิมสิพาพี่น้องมากินก้อยสะไบนางค่ะพี่น้อง ก้อยสะไบนางหรือว่าลาบสะไบนางเนาะค่ะเนาะ ลาบใส่ข้าวคั่วใส่พริกผง เนาะค่ะ เผ็ดๆเลยค่ะพี่น้อง อุ้ยน้ำคือหลายแท้เนาะบัดนี้เนาะ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆค่ะพี่น้อง อุ่นมาใหม่ๆค่ะ เอาออกจากตู้เย็นมาอุ่น เหนียวเหนียวพี่น้อง แต่ก็กินโลดเนาะจ้ะเนาะ น้ำมันทามือเอา <laughs> แต่ก็กินโลดเนาะค่ะเนาะ บ่ค่อยได้เฮ็ดนานำเพิ่นดอก <laughs> กินโลด ข้าวเย็นข้าวบ่เย็นก็กินโลดนะคะ เหนียวบ่เหนียวก็กินโลด คำแรกค่ะพี่น้อง จวดค่ะ หิวข้าวค่ะพี่น้อง ผักค่ะ ลืมบอกนะคะ ข้าตาหิว ผักก็มีสะเดาเนาะค่ะ สะเดาดิบนะคะนี่บ่ได้ลวกเลยค่ะ <laughs> หิวแฮงค่ะบ่ลวกเลย แล้วก็มีผักซี่เนาะค่ะ ผักแพว แล้วก็ใบตูมบาเลนเนาะค่ะ แล้วก็มีบักพริกมาแกล้มนำค่ะ พริกหน่วยมาแกล้มนำค่ะ แล้วก็กระเทียมเนาะค่ะ สดน้ำจักคำกันค่ะพี่น้อง น้ำหลายคักแท้ กระเทียมนำจักคำกันค่ะ ชิมสะเดาจักคำกันค่ะ ขมดีค่ะ สะเดาดิบบ่ได้ลวกอีกต่างหากเนาะ ขมดีขนาด ผักชีค่ะ ขอบคุณลุงคิดหลายๆเด้อค่ะนี่เด้อ เอาสะเดามาให้ ขมดีคัก ขมดีคักค่ะ บ่ผิดหวังเลย บักพริกเขือค่ะ จวดคัก ผักแพวค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอื้อยชายอ้ายพี่ทุกๆท่านนะคะ ที่เพิ่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เนาะค่ะ เข้ามาเบิ่งมาชมให้นะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณน้องๆทางฝั่งลาวนำเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณน้องๆที่ติดตามรับชมเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านที่ให้กำลังแรงใจให้คำแนะนำติชมมาเนาะค่ะ ขนาดทาน้ำมันพี่น้องยังติดมืออยู่ <laughs> มันเหนียวค่ะ ข้าวเย็นในตู้เย็นเอาออกมาอุ่น เสียดายไหมคะพี่น้อง ต้องกินให้หมดเนาะค่ะเนาะ กว่าจะเฮ็ดมาได้เนาะค่ะ ข้าวแต่ละเม็ด กระเทียมนำก่อนพี่น้อง เผ็ดกับเผ็ดใส่กัน เอาของเขาลงก่อนพี่น้อง มันฮองท้องแล้วนะคะ คันบ่ฮองท้องก่อนบ่ได้เนาะค่ะ เผ็ดค่ะ เดี๋ยวสิแสบท้อง ใบตูมบาเลนค่ะพี่น้อง คือแม่นบ่ ถ้าพิมพ์เว้าบ่ถืกก็ขออภัยเด้อค่ะ ถ้าพิมพ์เว้าชื่อบ่ถืกก็ขออภัยเด้อค่ะ แต่ว่าหอมดีดีค่ะพี่น้อง กินกับลาบแซ่บ กินกับประเภทลาบ ลาบนะคะ แซ่บ น้ำหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวซดเอา กรอบดีค่ะเนี่ยพี่น้อง ผ้าขี้ริ้วค่ะ เอ้ย สะไบนางค่ะ แต่ว่ามันแม่นอันเดียวกันบ่คะค่ะ สะไบนางกับผ้าขี้ริ้ว พิมพ์ก็บ่ค่อยแน่ใจเนาะค่ะ เพราะว่ากรอบกรุบๆ ดีค่ะ แต่ว่าอย่าลวกโดนนะคะพี่น้อง น้ำเดือดๆ เอาลงแล้วคนๆๆ แล้วเอาเลยค่ะ คันลวกโดนมันบ่กรอบค่ะ ลวกโดนมันสิหยาบ มีแต่ตอนของงาน เริ่มสิเผ็ดแล้วเด้อค่ะนี่พี่น้อง โลหนึ่งเด้อค่ะนี่พี่น้อง นี่ก้อย ซดน้ำไปก่อน ขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง <laughs> เผ็ด น้ำหูน้ำตาไหลแล้วค่ะ คิดฮอดพี่สาวเนาะค่ะ คิดฮอดเอื้อย ผู้เคยกินนำกัน พอดีเพิ่นกลับไปยามบ้านนะคะ ลาวก็มักกินคือกันค่ะ สะไบนาง ขอบคุณคุณแม่ทางสกล แล้วก็ทางอำเภอเทิง เชียงรายหลายๆ เด้อค่ะเด้อ โดนปานใดก็บ่เคยลืมลูกสาวผู้นี้จักเทื่อนะคะ ขอบคุณหลายๆ นะคะ แล้วก็เอื้อยอ้ายทางหนองคายนำเด้อค่ะเด้อ คิดฮอดคือเก่าค่ะ ทางอุดรนำเด้อค่ะ คิดฮอดคือเก่าค่ะ คิดฮอดคือเก่า บ่เคยลืมนะคะ ก็สิหนาวคักอยู่เนาะค่ะ ทางบ้านเฮาเนาะ ช่วงนี้ โทรถามยายมื้อใดเพิ่นก็ว่าหนาวคัก เพิ่นว่า ลมเย็นจ้อยๆ เพิ่นว่า คิดฮอดตากับยายอยู่ค่ะ คิดฮอดทางบ้านเฮานะคะ ถ้าว่าหนาวก็หนาวอีหลีนะคะ ต่างจังหวัดบ้านเฮา แต่ถ้าในกรุงเทพฯ ก็ มันก็ยังมีหนาวมีร้อนปนกันไปเนาะค่ะ หนาวก็หนาวบ่หลายจ้ะ เผ็ดแล้วค่ะพี่น้อง เหลืออยู่สองตอน เหลืออยู่สองตอนค่ะพี่น้อง สู้บ่ไหวค่ะ เผ็ด เผ็ดทั้งบักพริก ทั้งกระเทียม <laughs> ทั้งผักแพวต้นหอมใส่กันค่ะ โอ้ย น้ำหูน้ำตาไหลเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บค่ะพี่น้อง แซ่บ กรอบ กรอบคักดีค่ะ ถ้าพี่น้องอยากเฮ็ดเนาะค่ะ อยากเฮ็ดกิน พิมแนะนำว่า อย่าลวกโดนเด้อค่ะพี่น้อง น้ำเดือดๆ เอาลงแล้ว คนสองเทื่อสามเทื่อ เอาเลยค่ะ กรอบดีขนาดค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เด้อค่ะเด้อ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พิมเนาะค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นำเด้อค่ะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ในเด้อค่ะพี่น้อง ก้อยสะไบนางค่ะ fapim channel จ้า ขอบคุณค่ะ